ความยากจนอาจพรากรอยยิ้ม รายได้ และความสะดวกสบายจากเรา แต่มันไม่ควร พรากความศรัทธาและความหวังไปด้วย สิ่งที่อันตรายกว่าความจนทางทรัพย์ คือความจนทางจิตใจ และนั่นคือสิ่งที่อิสลามเตือนเราตลอดเวลา อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hayat Zamzam วันนี้เราขอชวนคุณหยุดคิด และถามใจว่า หัวใจของฉันยังรอด หรือถูกความยากจนทำลายไปแล้ว หนึ่ง ความยากจนไม่ใช่บาป แต่มันคือบททดสอบ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เคยกล่าวว่า โอ้อัลลอฮ์ ขอให้ข้าพระองค์มีชีวิตอย่างคนจน ตายอย่างคนจน และถูกรวมกับกลุ่มคนจนในวันกิยามะห์ บันทึกโดยอัตติรมีซี ความจนไม่ทำให้ใครด้อยค่าในสายตาอัลลอฮ์ แต่ใจที่ยอมแพ้ต่างหาก ที่ทำลายศักดิ์ศรีตนเอง สอง จิตใจที่เข้มแข็ง คือทรัพย์ที่แท้จริง อัลลอฮ์ตรัสว่า แท้จริงผู้ศรัทธา ผู้ทำความดี พวกเขาจะไม่มีความกลัว และไม่มีความเสียใจ สุเราะห์อัลบากเราะห์ อายัดที่หนึ่งร้อยสิบสอง แม้ไม่มีทรัพย์สิน แต่อย่าให้ความหมดหวังมาครอบงำหัวใจ สาม อย่าปล่อยให้ความยากจนทำให้คุณห่างจากอัลลอฮ์ บางคนยิ่งจน ยิ่งห่าง ยิ่งหยุดละหมาด หยุดดูอา ทั้งที่ในความทุกข์นั้นเอง คือเวลาที่พระองค์อยู่ใกล้เรามากที่สุด ท่านนบีกล่าวว่า อัลลอฮ์อยู่ใกล้กับผู้ที่หัวใจแตกสลาย สี่ จิตใจว่าง ไม่อันตรายเท่าใจว่างจากศรัทธา ความจนที่แท้จริง ไม่ใช่ไม่มีเงิน แต่คือไม่มีอามานะห์ ไม่มีความหวัง ไม่มีการวางใจในอัลลอฮ์ ไม่มีเป้าหมายชีวิต เราต้องรักษาหัวใจให้มียากีนเสมอ ห้า จงใช้ความยากจนเป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่ข้ออ้าง ดูประวัติของบรรดาซอฮาบะห์หลายท่าน พวกเขาเริ่มจากศูนย์ แต่อาศัยศรัทธาและความอดทน จึงกลายเป็นเศรษฐีและผู้นำ เพราะพวกเขาไม่ปล่อยให้ความจน หยุดวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขา หากวันนี้คุณรู้สึกไร้หนทาง จงอย่าลืมว่า หัวใจที่ยังศรัทธาไม่ใช่หัวใจที่จน จงประคองจิตใจ อย่าให้มันพังเพราะตัวเลขในบัญชี หากคลิปนี้เติมแรงใจให้คุณ โปรดกดไลค์เพื่อเป็นแรงใจให้กันและกัน คอมเมนต์ว่าคุณจะสู้กับความยากจนนี้อย่างไร แชร์ให้เพื่อนหรือครอบครัวที่กำลังหมดกำลังใจ และ subscribe ช่อง Hayat Zamzam เพื่อรับแรงบันดาลใจจากอิสลามทุกวัน สรุปวันนี้ ความยากจนเป็นเพียงสถานการณ์ชั่วคราว แต่ความศรัทธาในหัวใจคือสิ่งที่นิรันดร์ อย่าปล่อยให้โลกภายนอกมาทำลายโลกภายในของคุณ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์